ขอเสียงของขาได้ไกลไปทั่วน้ำยกฟ้าเหลิมยิงพอลง ขอพระคุณโเจ้าผู้ป่ามาสอนสั่งขอให้มาเหลี่ยมกังละตัวคำพุนลำผู้นำทางกับบ่ได้ทำอย่าพลาดสาลตัวเด้อสาลตัวเด้อกะกะนักปาดจะประเลิมยิงพอมองละสมองของข่าวแววไว้ละเอียดคุณเน้นเด้อกะตะเงียมอยู่กะจะดีเดินทางไกลสารทุนเด้อลำอยู่วัดกะจะให้เป็นกรรมลำในธรรมกะจะให้เป็นบาปไปมาหูกะคุณปัญญาใส่สอง ใจสองลาสะเด้อคุณเด้อ คุณเด้อให้สมองผูกกับปัญญากาเสียบเหลี่ยมไผได้ยินแม่นลำข้าผู้สมพงนักแอวสาธุเด้อก็ได้คิดน้องนอจะมองเท่าตัวนี้บังตัวได้บังจิตบาลกุบาตั้งคำเหลี่ยมมาเทียมผูกกะจะดีเป็นทางไก่ขอให้อะไรสมดังไก่ปองขอให้อะไรสมดังไก่ปองละสมองข้าไหลเลียนปะปักตุ้มกิ่ง ตุ้มกิ่งจะได้มีคักของอะไรใดละจักอย่างติ้งอย่างใดนิลละก็ได้ไม่เลี้ยวบ่ถอยทั้งหัวคิดกันยันน้อยผู้ถอยทำเกินคุณให้ดื้อเมียละมันสูงกว่าเขาผู้ที่มาน้ำลองละสมองของข้าไว้ปานามาเลยนะคนนั้นดื้อก็ได้แดงดวงไตกุงกวงกับปันนับจานะปกันแข่งทางไหนนับจานะปะกะปะแข่งทางไหนตัวเด่นเดือกะสีบาบังแข่งกะปะลังลงลังลงลังลงคนทางอากาศห่างคอยมาเลี้ยงกะปะตัวขาผู้ลำ เอาเรือไม่ได้เป็นมันต่อไปเอาบุญคุณพอคุณมาโซนกะเป็นอังนะผู้เต็มคุ้มก็สนามคุณไหลมาละพอแม่นดังนะพอหงโอนโดยคุณของผมผมมาลำวันดี วันนี้บ่ละมีมาเร็วก็กะเซลเรนอังรอเรือเมียตาฟังเก่าเมื่อตะคอยจงใส่บุญว่าจ้างผมแม่นใดแล้วเท่าแกก็ดีใจแม่นไฟไปเนี่ยก็ยินดียงบุกเฮฮาติดว่าจากเกนะคนก็พระโสลำสับนวลสมควรดื้อละพ่อแม่นละพี่น้องมาแล้วเจอเอาฟังคักคักดื้อพวกโจมือเสียใดสิ่งดื้อไม่เสียจะใจภายหลังบาดตาฟังลำหน่อยละผู้ฟังลำคอย ลำคอย10 ปีกระพร้อมเปิดบุญนั่นเด้อเจ้าเกิดจังพ่อมาเห็นข่อยทลายามพุนละมาฟังหยุดในพอใครแด่บุญไหลผมสมพงผมมักพวงมาคิดสันไอละพอเห็นหน้าคนผมมาลำคืนดีคืนนี่บ่เดิกมาบงเท่ากับคืนละไปเปลี่ยน โอ้หันมาแก้ตีทำไม เทือกย่ำใดก็เจ็บหำย่ำนั่นเว้ย เดึกมาฝูงเท่ากับขึ้นละไปเปียละผู้อยู่เฮือนกะให้มาพบพร้อมนะบาสู่คนให้เด่นเดือให้เด่นเดือกะมาพบมาพอละพ่อแม่บุตรตาละจะมาฟังสา ฟังสาพะเถิงเดี่ยวเป็นนี่เดือนละที่ละกะปีละกะมาฟังสันจะได้ปากกินนั้นเดือระบังยักเก่าสะบานหน้าฟ้าฝนทนทุกกันทนทุกกะบอแดดกันเผาอดเศร้าตอนหลับแลนซ้ำปันมา ปันมาพอกะไปหาขับเขียวคือคำพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่จะกะผมมาลำมาลำมาลำถ้าพอรบพองมาบังจังพองขอจนเดือเมียตาสดบอลลอกอดก็จะเหมือนลิ้น เหมือนลิ้นออกเนื้อลงออกจนดินพอให้จ้างในลุงความกว่าบาทที่สนใจจะรอในคำยาจะมักหันหน้าบ่ลำบากบอกเขียนทุกทุกสิ่งพอไรมาไปหมดให้คนที่นั้นแม่นทนทน ทนทน ทนทนอาลำมันดีผู้ใดไอ้ดับแม่นเทถึงสัทธายาเอาละนอนดี หันนี่ผู้ดีให้เบิ่งเอาละนอนนี่ผู้ดีให้เบิ่งเอา บ่ลำไฟสาวกระได เกี่ยวยับไหนคอยกับบุญน้ำว่าท่านเจ้าจักเทือเว้ย คนขาเย้ากับคนขาสั่นมันเกี่ยวกันมันสิเป็นจังไหนเจ้าว่า อายกเทเรกแหกที่มานวายอ้อย่อคู่สินน้ำพอทุนมันจังแมนธรรมดาดอกพ่อใหญ่ ธรรมดาดอกไม่ใหญ่ลูกเต่าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเห็ดนาคก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายไปใส่กับอึดตั้งแต่โอจะสิเป็นคนลูเป็นหิตเป็นข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกจะเป็นศิษย์บอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์ นี่ละเพิ่นว่าเรียนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดรู้ผู้นั้นลัง ได้เถิดทูนไว้จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจากนั้นหูจากนี้ทุกอย่างบ่มีเสียดอกอีเมีย ผู้ขาบ่เป็นศิษย์ลืมผู้เสียเถิดทูนบูชาไว้บ่คือคนบางคนผู้เปิ้นสอนมาดีเลวว่าผู้เปิ้นสอนมาดีเลวลืมความหลังบ่ต่างเที่ยง ลำจนมีชื่อเสียงจักไปสอนตั้งแต่เข้าบัดความเอาเพิ่นอยู่ดาว ส่วนตัวผมบ่แม่นคิดก้าวร้าวดูถูกใส่เหียไม้ดอกอีแม่จังว่าลำมือนี้จังว่าสาธุเด้ ปู่จิตหลวงพ่อเจริญครูบาวัดเฉลิม ปู่ศรีสุทโธเจ้าภาพเสาศรัทธาคุณพ่อสังวัดน้อยดาวเหนือให้แนมนำสองทางให้เห็นแจ้ง ให้เป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟ
กดย่ำย่ำของยาวจังปิดเปิดซื้อเด้อ
แจ้ ง